กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน กราบสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้ายามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย แม่ต้าก็ลงนาแต่เช้ามื้อนี้พี่น้อง ว่าสิลงไปหยุมผักตบมาแหละพี่น้องเอ้ย แต่เช้า สวยมาผัดจักไปเวียกแน่มื้อนี้ ก็เลยลงแต่เช้า หาสวยจักสิได้ส่ำใดละ หลกผักตบก่อนพี่น้องเอ้ย ผักตบผักแว่น โอ้ โคตรหลายนาแม่ต้านะ ข้าวนะบ่งามดอก แต่ผักนี่ป๊าบ บ่ให้เว้าเลย มันแน่เบี้ยมันขึ้นใหม่ก็ได้ สิหลกไหวบ่ เอาพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่มันหลกเบิดเลย เบี้ยมันขึ้นใหม่อีกเลย นั่งจังหวะแนวนี้ โพดโพ หญ้าหลาย นาแม่ต้านี่หญ้าหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เลยสิพาพี่น้องลงท่งลงท่าพี่น้องเอ้ย หลกผักตบก่อน มาหลกก็ได้ เห็นใดมันเห็นหลายแท้ๆ เต็มไฮ่เต็มนาอยู่ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ ซุมน้องมิตรไปใส่เบ็ดมานี่ หมานหรือบ่หมานแหละพี่น้องรอบเช้า แต่เมื่อคืนนี่ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ประมาณโลพอได้ ไปมื้อแรกก็หมานอยู่ได้ พอได้กินพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กิน ข้าวก็หากะเปลี่ยนสีพี่น้องเอ้ย หากะเขียวขึ้นมานี่ จะสิเว้าเรื่องความอันนั่นพี่น้อง โอ้ย วุ่นวายเนาะ อยู่ไทยเพิ่นเกิดศึกสงคราม อยู่ลาวก็น้ำท่วม โพดโพพี่น้อง แม่ต้าเห็นในอัน เลื่อนไปเห็นในโทรศัพท์นะ อยู่ใต้ ไทยปากเซ น้ำแก่งท่วม ป๊าดโธ่ ดินเขาเจ้าเฮือนถล่มเจือนไป ป๊าด ทับคนตายจักสิว่าหยังไดแหละพี่น้อง บ้านเมืองเฮาวุ่นวาย โอ้ย บ่ว่าอยู่ไส บ่เกิดศึกอยู่ลาวก็น้ำท่วม ปุ๋ยก็บ่พอซ้ำพี่น้องเอ้ย หว่านไปรัวๆ ไปซื่อๆ อันนี้ เมื่อวานนี้มาหลกผักแว่นกับน้องมิตร ผักแว่นอันนี้นะ โอ้ เต็มคะน้า มีแต่ผักแว่นเลย ได้สองไฮ่ ผักแว่นกับผักแว่นแท้ว่า นี่ผักตบ นั่นแหละ โอ้ เต็มคะน้า ຜັກແວ່ນຍຸບແກງໜໍ່ໄມ້ ໃຜຕ້ອງການຢາກໄດ້ມາເອົາທາງພີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງການຢາກໄດ້ຜັກແວ່ນຍຸບແກງໜໍ່ໄມ້ ທາງພີ້ ທາງພີ້ຫຼາຍຄັກ ແວ່ນຜັກອີຕົບ ອຸ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າເລີຍ ໂອ້ ຊຸມໜຸ່ມໆເລາະຢາມເບັດ ໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຜັກຕົບກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ມີແຕ່ເຫງົາໃຫຍ່ໆ ເຂົ້າຫາກະສີຂຶ້ນໆແນ່ ກະສີເຫັນຂຽວໆແນ່ ປຸ໋ຍກໍບໍ່ພໍ ໂອ້ຍ ວາສະໜາດວງຊະຕາ ນ້ອງມິດໃສ່ເບັດ ຄູ່ເບັດມາແລ້ວ ໄດ້ບໍ່? ຫື? ສ່ຳມື້ຄືນບໍ່? ບໍ່ສ່ຳຄືນ ນີ້ແຖວຂ້າງໜອງນີ້ກໍມີກົບນະ ຄ່ຳມາເຕັ້ນແຊວໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກຕົບນາຫັ້ນ ໂອ້ໂຫ ດີລໍໄດ້ ບໍ່ຫຼົກໄດ້ຊິໄດ້ ນ້ອງມິດມາໃສ່ເບັດ ມາຢາມເບັດ ມາໃສ່ເມື່ອວານ ໄດ້ຢູ່ ຂອງບໍ່ຫຼາຍສ່ຳເມື່ອຄືນ ວ່າຊັ້ນ ເມື່ອຄືນເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ປະມານໂລ ໂລກວ່າ ຜັກແວ່ນຜັກຕົບໜ້າໄຮ່ນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ຫຳເບີຍດີລໍນີ້ ໂພດໂພດີລໍໄຮ່ນີ້ ໄຮ່ນີ້ເລາະເບິດກໍຄືຊິໄຄແນ່ຢູ່ດອກຜັກແວ່ນ ເຫຼືອຊຸມນີ້ບໍ່ຫຼາຍປານໃດ
ໃສ່ເບັດກົບ
ໃສ່ເບັດກົບ ເຖິງລະດູການແລ້ວເດ້ ຮະ ດູແລ ຮະ ມັນເຕັ້ນ ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ຊື້ກິນ ໄປຕາມໄຮ່ຕາມນາເຈົ້າຂອງນະ ມື້ແລງກໍໄປດິ ແຖວນາເຂົາ ນາເຮົາ ນາປ້າອອນ ກໍໃສ່ມື້ນະກໍໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ນັ້ນ ຖືກແລ້ວ มื้อได้หมานก็ได้หลาย มื้อหมานมื้อบ่หมานหากก็พอได้กินพี่น้องเอ้ย พอบ่ได้ซื้อแล้วคันเฮาได้ใช้ ข้าวแม่ต้าซุมนี้นะ ป้า ถือดำกะน้อย ให้พี่น้อง กบน้องมิตร เพิ่นใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย โตน้อยโตใหญ่หั้นแหละกบกะ ธรรมดากบ อันนี้ก็โอเคเลยนี่ พอดีต้มแซ่บซ้ำ พอดีอันดูพลอยหนังพลอย ซี้นพลอย หากแต่ว่าเฮ็ดกินนำแน่แล้ว หมานอยู่ได้เธอกะ มื้อแรก มื้อแรกก็หมานอยู่เด้อ ได้ไปจักโลกว่าอยู่นี่ มื้ออื่นมื้อแลงให้เพิ่นใส่อีก โฮมไว้ ไว้ขาย ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากซื้อซอยน้องมิตรกะทักแชทมาเด้อ น้องมิตรเพิ่นใส่ขายพอได้ใช้ พอได้ค่าเบ็ดเพิ่นนั่นแหละ ได้ต้องการกบกะทักแชทมาเด้อ พอดีกบนะ บ่น้อยกะบ่ใหญ่ กะบ่น้อยแฮงหั้นนะ ปานกลาง มื้อนี้ได้ประมาณโลกว่า กะกินนำแน่แล้ว เฮ็ดกินนำแน่แล้ว กะซั่นได้หน่อย เกือบ 2 โลพุ้นบ่จัก อันนี้พ่อตาเพิ่นเฮ็ดกินแน่แล้ว มื้อแลงให้เพิ่นใส่อีกมื้ออื่น ถ้ามีผู้อยากได้มื้ออื่น สิอันแบ่งขายให้เพิ่นแน่ พอได้ใช้พี่น้องเอ้ย พอได้ค่าบัตรเติมเงิน ฝากอุดหนุนน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง สุผู้สุคน ฝากอุดหนุนซื้อกบน้องมิตรแน่เด้อ บ่ขายบ่ได้แพงดอก แม่ต้าขายกะกิโลละ 100 นี่แหละ ส่ำหมู่หั่นแหละ เปิดมาทางนี้ต้ม ต้มส้มๆ ใส่ใบมะขามอ่อน ผักขะแยง เบิดสุดเท่านั้นพี่น้อง ความแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ปั้นข้าวเช้านำกันพี่น้อง ก่อนไปเวียก แม่ต้าก็สิไปเวียกแล้ว มื้อนี้ไปส่งสการพุ้นแหละ พ่อจันตะพุ้นแหละ พ่อบ่าวทางลาวพุ้นแหละ เฮากะสิไปส่งสการ เพิ่นกะกินปั้นข้าวเช้าไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเผื่อไปเผื่อสิเพลเนาะ หากะขึ้นมาแต่หลกผักแว่นพี่น้อง ผักแว่นกะหลายหลาย งามกะงาม ผักแว่นกะได้ ผักแว่นกะยอดจุเดะจุเดะอยู่หม่องแน่พู้น มีแต่ยอดขาวๆอวบๆเลย ยุบแกงหน่อไม้ไล่ โอ้ สุดยอดแซ่บ ดึงขึ้นมาใส่ตู้ไว้เฮากะดี เอาล้างน้ำเกลือก่อน ย่านสารเคมี แช่น้ำเกลือไว้ก่อนแล้วจั่งสิเอาเข้าตู้ไว้ อันนี้สิไปให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อยู่บ้านหนองแต้ แม่ใหญ่เมียพ่อใหญ่พายหั่นแหละ เพิ่นอยากใส่อันยุบแกงหน่อไม้ เพิ่นว่าบ่มีผักแว่นว่าซั่น โอ้ย นาแม่ต้านี่โคตรหลายเลย ยกขึ้นคันกะเต็มคันเต็มคันอยู่ อันนี้สิใส่ถุงไปให้เพิ่นใส่ตู้ไว้กินเพิ่นว่า ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเด้อ